สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ในช่วงระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเรานะคะก็จะมาพูดถึงแนวโน้มทิศทางของดวงชะตาสำหรับแต่ละลัคนาราศีเพื่อให้คุณได้ฟังเป็นไกด์ไลน์ ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ แล้วก็สามารถนำเอาคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนะคะ และในขณะนี้ดาวพระพฤหัสเนี่ยก็ส่งผลเด่นต่อดวงชะตาของตัวคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียว รวมไปถึงดาวพระราหูที่โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในจังหวะนี้ ก็ส่งแรงกระเพื่อมต่อดวงชะตาของคุณอย่างชัดเจนค่ะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูในระยะนี้เหมาะกับการวางแผน เหมาะกับการเตรียมกลยุทธ์นะคะ อย่างเช่นการวางแผนการตลาดนะคะ หรือว่าวางแผนว่าโอเคเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจเราจะต้องเริ่มแบบไหน เหมาะในการศึกษา เหมาะในการปรับกระบวนการค่ะ หรือหาทางหนีทีไล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างเหมาะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีคนที่อายุมากกว่า เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานเก่า หรือหัวหน้างานปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support เวลาที่คุณเจอกับปัญหา เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะ เวลาทำอะไรแล้วเดือดร้อนหรือติดขัด มีทางที่คุณไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างรอบตัวค่อนข้างได้ดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะคนที่มีความอาวุโสมากกว่าคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูในระยะนี้นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับบทบาทใหม่ ได้รับหน้าที่ใหม่ อาจจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานใหม่ๆก็ได้ อย่างเช่น งานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เอ ไอ คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ มันเป็นเหมือนจังหวะที่คุณได้เปิดกว้างทางด้านการทำงานนะคะ หรือเป็นจังหวะที่คุณจะต้องพบกับผู้คนจำนวนมากขึ้นนะคะ ได้ติดต่อประสานงาน ได้มี connection ได้มีเพื่อนร่วมงานที่หลากหลายนะคะ ได้เข้าสังคมบ่อยมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นสามารถรับมือกับปัญหาทางด้านการงานได้เป็นอย่างดี แล้วก็เอาอยู่ค่ะ ในแง่มุมของการงานคุณเอาอยู่ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือน่ากังวลมากนักในช่วงนี้ แต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวัง ในจังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจร เอ่อ วิปริตนะคะ มันจะมีช่วงที่คุณรู้สึกเครียดกดดัน หรือบางทีคุณอาจจะมองว่าภาระการงานเนี่ยมันหนักจังเลยช่วงนี้เนี่ยอยากจะพักผ่อนบ้าง อยากจะเบาสมองบ้าง อยากจะไม่ต้องคิดอะไรบ้าง แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่หลุดพ้นจากเรื่องที่คุณกังวลอยู่ดี มันมีเรื่องให้คุณต้องคิด ต้องวางแผน ต้องเครียดอยู่เสมอนะคะ ก็อาจจะหาเวลาผ่อนคลายได้ค่อนข้างน้อย อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็เอาเวลาเติมความสุขให้กับตัวเองได้เลยนะคะ เพราะว่างานมันค่อนข้างยุ่งนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูในแง่มุมของการเงินการทองนะคะโอเคเลยนะสำหรับการเงินไม่ได้เป็นเอ่อไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องหวือหวาหรือว่าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคุณสามารถที่จะบริหารจัดการการเงินของตัวเองได้ดีมีเงินใช้มีเงินกินมีเงินเที่ยวอยากได้อะไรได้ซื้อนะคะไม่ถึงกับเดือดร้อน ไม่ถึงกับขั้นว่าติดขัดด้วยนะสำหรับชาวธนูบางคน เป็นจังหวะที่คุณได้ใช้จ่ายเงินไปตามความประสงค์ความต้องการของตัวเอง ค่อนข้างที่จะลงตัวนะสำหรับทางด้านการเงินการทองแม้ว่าจะไม่ไม่ถึงขั้นว่าโอ้โหจะพลิกฐานะเลยอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะ แต่มันเป็นช่วงที่คุณจะมีรายรับพิเศษเข้ามาทำให้คุณใจชื้นใจฟูบางทีได้จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือบางครั้งเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูก็อาจจะได้เงินจากความเสน่หาได้จากญาติผู้ใหญ่ได้จากคนรักคู่รักแบบนี้เป็นต้นนะคะ มีคนซื้อของมาฝากมีคนเอาของมาให้มีคนเลี้ยงข้าวอ่าหรืออาจจะมีตัวช่วยดีๆทางด้านการเงินก็ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูบางทีคุณไปซื้อของแล้วคุณขอลดราคาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีทางด้านการเงินแล้วนะหรือบางทีชาวลัคนาราศีธนูติดหนี้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนตรงๆเลยว่าเฮ้ยแกฉันยังไม่มีฉันขอเลื่อนไปอีกหนึ่งสัปดาห์ได้ไหมเนี่ยค่ะก็คือสามารถขอผ่อนผันในเรื่องของการเงินการทองได้ทำให้คุณไม่ตึงมือจนเกินไปขอเลื่อนสักสัปดาห์นึงนะเดี๋ยวจ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องตรงนะ พูดอะไรไปแล้วก็ต้องรับปากต้องทำตามที่รับปากประมาณนั้นนะคะเพื่อรักษาเครดิตของตัวเองนะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องระแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็คือมีโอกาสเสียเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงอย่างเช่นของเสียของพังค่ะต้องซ่อมแซมต้องซื้อใหม่มาทดแทนหรือปัญหาของสุขภาพรวมไปถึงค่าปรับค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆหรือโดนหักค่านายหน้าโดนหักเปอร์เซ็นต์โดนหักค่าหัวคิวต่างๆนานาซึ่งตอนแรกคุณคิดว่าคุณจะต้องได้รับเงินแบบเต็มๆจำนวน หนึ่งหมื่น บาทสมมุตินะคะปรากฏว่าโดนหักค่าหัวคิวโดนหักค่านายหน้าไปคุณได้รับมา แปดพัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันโดนหักทอนไปบ้างอ่ะคือการเงินมันอาจจะยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้นประมาณนี้ด้วยนะคะ ลำดับต่อมาค่ะถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของความรักความสัมพันธ์ชาวลัคนาราศีธนูคะมีเกณฑ์ที่ คุณอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆค่อนข้างช้ามันเหมือนกับคุณไม่ค่อยเปิดใจหรือบางทีคุณเปิดใจนะแต่คนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขาเหมือนประเมินเหมือนรอดูอะไรบางอย่างเขาประเมินคุณนั่นแหละค่ะ ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำอย่างไรเดี๋ยวรอระยะเวลาให้มันนานกว่านี้หน่อยแล้วค่อยแสดงความชัดเจนไปมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับฝ่ายคุณฝ่ายเดียวบางทีก็เป็นฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาอาจจะกำลังรอดูอะไรบางอย่างก็ได้เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันจะเป็นไปค่อนข้างช้าหน่อยบางทีคุณก็ต้องใจเย็นนะไม่ต้องรีบร้อนนะถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ควรรีบร้อนนะคะต้องเตือนชาวลัคนาราศีธนูแบบนี้สำหรับใครที่มีคู่มีคนรักนะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูได้คุยได้ปรึกษาหารือได้วางแผนอนาคตร่วมกันหรือมีการจัดทำอะไรที่มันเป็น ความมั่นคงร่วมกันอย่างเช่นการต่อเติมบ้านการซื้อรถใหม่การลงทุนธุรกิจหรือเอ๊ะคุณเราจะเรียนต่อดีไหมช่วยคิดหน่อยเราจะวางแผนมีบุตรมีลูกกันดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องปรึกษากันถกเถียงกันแต่ไม่ใช่ว่าทะเลาะกันไม่ใช่นะคือมันมีเรื่องให้ต้องเจรจาต้องพูดคุยได้วางแผนร่วมกันอันนี้ชัดเจนมากๆเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตและความมั่นคงนะสำหรับชาวธนูนะคะบางคนก็อาจจะคุยในเรื่องของเอ่อการซื้อบ้านใหม่การขายที่ดินเราจะขายดีไหมแปลงนี้เราไม่ได้ใช้มีการปรึกษากันกับคนรักคู่รักเราจะต่อเติมบ้านตรงนี้ดีไหมเราจะจัดสวนตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการปรึกษาหารือกันก็เป็นการเสริมสร้างหรือว่ากระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะ ในแง่มุมของสุขภาพกันบ้างค่ะชาวลัคนาราศีธนูให้ระมัดระวังเรื่องของการนอนหลับ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือบางทีหลับหลับตื่นตื่นช่วงนี้ถ้ามีอาการนอนเอ่อถ้ามีการนอนดึกนะต้องปรับเวลาให้นอนเร็วขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าตื่นเช้ากว่าเดิมไม่ได้ก็ต้องปรับเวลาให้นอนให้มันเร็วขึ้นชั่วโมงการนอนมันจะได้มากขึ้นนะคะเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าคุณเพลียง่ายปวดหัวง่ายไมเกรนความเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะสะสมพยายามนอนหลับให้เพียงพอดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ สิ่งที่ส่งผลโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูมีไฟจากภายใน กล้าทำในสิ่งที่มันแปลกใหม่มากยิ่งขึ้น กล้าริเริ่ม กล้าลอง กล้าทดลอง นะคะ กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ ไม่ได้ว่ามาแบบมาปิดกั้นตัวเองอะนะ ด้วยพลังจากดาวพระอังคารเนี่ยส่งเสริมในด้านนี้อย่างมาก และคุณเองก็ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี นี่คือข่าวเด่น หรือว่าสิ่งที่โดดเด่นต่อชาวลัคนาราศีธนู เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญสำคัญ คือมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือจากคนรอบข้างรอบตัวด้วยนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารข้อตกลงเงื่อนไข บางอย่างมันคลุมเครือบางอย่างมันไม่แน่นอนไม่ชัดเจน แล้วคุณเผลอไปเซ็นแล้วอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณเสียเปรียบ เสียรู้หรือเสียผลประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นต้องเช็คทุกรายละเอียดนะคะ ให้ระมัดระวังการเลื่อนนัดเลื่อนสัญญา มีใครมาพูด มีใครมานัดอะไรกับคุณ อย่าเพิ่งไปเชื่อตามนั้น มีใครมารับปากอะไรกับคุณอย่าเพิ่งไปเชื่อ เราต้องดูที่ลายลักษณ์อักษร เราต้องดูที่พยานหลักฐาน เราต้องดูที่เอกสารจะดีกว่านะคะ บางคนนะมีเอกสารแล้วก็ยังผิดนัดผิดสัญญา ก็มีให้เห็นเยอะแยะถมเทไปนะคะ เพราะฉะนั้นชาวธนูก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ